ฮันเลเลวกะ มีใครเกิดทันตอนเด็กบ้างเราต้องมานั่งรอดูกันทุกวันนะครับผม กงชีอ้าวร้องผิดท่อน
ต้องถ่ายอาทิตย์ละครั้งอะ
รักเธอเกินใครก็มีแต่เฮงเฮงเฮงร้อยวันพันปีเธอได้รักกันสบายรักเธอ
กันใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง 恭喜发大财，恭喜呀恭喜发大财
สวัสดี
ให้มีความรักถ้าเหนื่อยก็พักไม่ต้องวุ่นวายสวัสดีอีกทีดีไหมก็แบบถูกใจก็เรานั้นเฮงสวัสดีให้มีตังค์เยอะถ้าหากอยากเจอก็เชิญแค่
วันนั้นมีสาวเปิดเพลงนี้นะครับ คนสวยก็เปิดเพลง มา ขอเสียงคนเร็วหน่อยเร็ว ระหว่างนี้กดซื้อของก็ได้นะฮะ one two three four ลาลา นา ยิ้มให้กับฉันหน่อย แค่หึงเล็กน้อยแค่คอยรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉันขนาดนั้น และไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ใจฉันร้องหากใครมองนะ ก็เธอนั้นน่ารักขนาดนั้นให้มองอยู่ได้ไง หมูก็ปีนต้นไม้ได้นะครับผม ช่วยเอียงมาหาหน่อยฉันเฝ้าคอยที่จะบอกรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉันที่ทำไปนั้นจะไม่ทำอีกต่อไป บางทีฉันก็ยังไม่อยู่ บางทีฉันก็รู้แต่ทนไม่ไหว บางทีฉันใจร้อนเกินไปโปรดจงเข้าใจ ร้องได้แล้วที่เป็นไปน่ะมันเต็มไปด้วย แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรัก เธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป มันเต็มไปด้วย เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป ฉันอยากให้เธอได้รู้ เฝ้าดูและเข้าใจก่อน หากใครทำใจฉันสั่นคลอน เธอจะรู้สึกหึงและห่วงไหม <laughs> โทรศัพท์อยู่ไหนวะเนี่ย จบไปครึ่งเพลงนะครับผมเนื่องจากว่าลูกค้าตามให้ขายของต่อนะครับผมพรุ่งนี้จุใจแน่นอนครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เวลา 2 ทุ่มเรามีนัดกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ใจเย็นใจเย็น
ยัง
ไม่ได้ครึ่งเลย
ยังไม่ได้ครึ่งเลยอ่ะ เอารอกันไปก่อน ใครส่งอะไรมาแล้วเนี่ย
กันที่ว่า
นี่คือสิ่งที่พวกคุณจะได้เจอนะครับผมจะบอกให้ว่าผ้าเช็ดตัวอันนี้พิเศษมากๆผ้าเช็ดตัวนี้เป็นสิ่งที่ผมตื่นเต้นมากๆใครที่